สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต สอง ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานเสริมสร้างทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต Future Skill และการมีรายได้ระหว่างเรียน Learn to Earn โดยมีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับสถานศึกษา ในการเสริมสร้างทักษะอาชีพ การมีรายได้ระหว่างเรียนสู่อนาคตที่ยั่งยืน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และเสริมทักษะอาชีพที่จำเป็นให้กับสถานศึกษานำสู่การปฏิบัติ ให้นักเรียนผลิตสินค้า และสามารถจำหน่ายสู่ภายนอก โดยใช้สื่อเทคโนโลยี ผ่านช่องทางการขายสินค้าออนไลน์ที่กำหนดขึ้น สำหรับวันนี้ขอนำเสนอกิจกรรมเสริมสร้างทักษะอาชีพ โรงเรียนบ้านหนองโพมิตรภาพที่ หนึ่งสองเก้า อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพรครับ
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชานันมะนีนวลค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิทยาพรเจมกลางค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูทักษะอาชีพกันค่ะ ทักษะอาชีพแรกคือการทำอาหาร ไปกันเลยค่ะ วันนี้พวกพี่ขายอะไรกันเหรอคะ วันนี้พวกพี่ขายลูกชิ้นปิ้งและน้ำจิ้มสุดเด็ดจ้ะราคากี่บาทคะสิบบาทจ้ะ หนูอยากลองกินไหมคะ ทักษะต่อไปคือทักษะแต่งหน้าไปกันเลยค่ะ โอ้โห สวยจังเลยเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า ทักษะต่อไปเราจะพาไปดูน้ำยาล้างจานไปกันเลย ทักษะต่อไปเราจะพาไปดูหอยเชอรี่ไปกันเลย นี่คือไข่หอยเชอรี่
เป็นสีชมพู
ไปดูอีกบ่อหนึ่งค่ะ นี่คือตัวของหอย ทักษะต่อไปคือการเพาะเห็ดนางฟ้า ไปดูกันเลยค่ะ โอ้โห นี่ไงเห็ดกำลังโตอยู่เลยค่ะ เราจะเอาเห็ดพวกนี้ไปทำอาหารกลางวันกันค่ะ เราชอบกินเห็ดนางฟ้ามากเลย สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ
สำหรับวันนี้ เรา
บ๊ายบาย